สวัสดีครับ ตัวนี้เรามารีวิว คานซูซูกิจิมนี่รุ่นแหนบนะครับ ขนาดความกว้างก็จะเท่าคาริเบียน เฟืองท้ายตัวนี้เรามีให้เลือกนะครับจะเอาเฟืองเบอร์อะไรก็ได้ เฟือง สิบเอ็ด เฟือง เก้า เฟือง แปด เลือกได้นะครับ ต้องการช้าต้องการเร็วก็บอกเรามาเราจะเลือกให้ ตัวนี้เป็นตัวอย่างเพราะเรามีอีกหลายคู่เลย ตัวนี้เอามารีวิวให้ดูเป็นตัวอย่างว่า รุ่นแหนบจะเป็นประมาณนี้ เรามีอีกหลายชุดเลยนะครับเพิ่งเข้ามา ตัวนี้ข้างหน้าเป็นระบบดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกล้อห้ารูร้อยสามเก้า ดิสเบรกห้ารูร้อยสามเก้าน็อตล้อห้ารูร้อยสามเก้ามี free lock มือบิดให้นะครับ free lock มือบิดให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ตัวนี้ก็มีคันชักคันส่ง มีเฟืองท้ายมีเพลาข้างอะไรไปให้ครบ พร้อมกับจะไปต่ออีแตนหรือจะไปทำรถ buggy รถวิ่งในไร่ในสวนในรีสอร์ทก็ได้นะครับ ส่วนเพลาท้ายตัวนี้เป็นระบบดรัมเบรกนะครับ แป๊บเบรกก็เดี๋ยวเรามีเปลี่ยนไปให้ มีแป๊บเบรก มีเสื้อเพลา มีระบบเบรกเข้าไปให้นะครับ ตัวนี้ก็หน้าหลังก็คิดไป หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนโทรมาเป็นอู่หรือว่าเป็น ตัวแทนจำหน่ายก็มาคุยราคากันได้นะครับ ราคาเปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนเกียร์ slow ตัวนี้นะครับ เราก็มีไปด้วยนะครับ เกียร์ slow อ่า เดี๋ยวให้ช่างยกมาให้ดูนะครับ เกียร์ slow ตัวนี้เป็นเกียร์ slow mini นะครับ ลูกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็ ใส่เกียร์ low เกียร์ high ได้ เดี๋ยวช่างหมุนฝั่งนี้ให้หน่อยครับ อ่ะช่างหมุนฝั่งนี้ให้หน่อย ตัวนี้ อ่ะตัวนี้ขับ ขับสองนะครับ เห็นไหมครับ ขับสองนะครับ หมุนไปเลย หมุนไปเรื่อยๆนะ หมุนห้ามหยุดนะ โอเค นี่ขับสองครับอ่านี่ขับสี่ ขับสี่ ขับสี่ เมื่อกี้ตัวนี้ไม่หมุนใช่ไหมอันนี้ขับสี่นะครับ ตัวนี้ไม่หมุนใช่ไหม ตัวนี้ขับสี่หมุนแล้ว สี่แบบนี้คือสี่วิ่งทางเรียบนะครับ ขึ้น slow ขึ้นเขา เราก็กดลงนะครับและ กดลงแล้วดึงไปข้างหน้านี่ก็จะ slow นะครับ ตัวนี้จะหมุนเร็ว ตัวนี้จะหมุนช้า หมุนช้าก็คือจะมีแรงขึ้นเขานะครับ เกียร์ slow ลูกนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เรามีให้ท่าน เลือกเพียบเลยนะครับ เราจะจัดยอยให้ครบเลยนะครับสามตัว ยอยครบ หัวเกียร์ครบ หัวเกียร์มีหลายสีนะครับ มีสีดำสีแดง ก็เราจะเน้น ว่าลูกค้าจะใช้แบบไหนก็เลือกได้นะครับ โอเคครับ ไม่ต้องหมุนแล้วครับ ชุดนี้เซตนี้ก็เป็นราคาเบาๆสำหรับคนที่จะไปต่อรถใช้งานการเกษตร หรือว่ารถ ใช้ในไร่ในสวนในรีสอร์ทหรือว่าขึ้นเขาเก็บผลผลิต หรือว่ารับส่งคนบนเขาบนดอย ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ช่วงล่างจิมนี่มันความกว้างเท่ากับคาริเบียน ก็ถ้าเกิดอยู่เมืองไทยก็เห็นรถคาริเบียนใช่ไหมครับ รถคาริเบียนก็ จะเป็นรถที่ มีใช้หลากหลายในเมืองไทยนะครับ ที่เขาใช้วิ่งสวนปาล์ม วิ่ง ใช้งานทั่วไป แต่ว่าจำนวนรถมันก็น้อยลงแต่นี้ช่วงล่างนี้มาจากญี่ปุ่น เราก็สามารถเอาตัวนี้ไป modify เพิ่มเติมให้มันเป็นรถใช้งาน อเนกประสงค์ของเราได้นะครับ ในไร่ในสวน ล้อกระทะไม่ยากครับล้อกระทะมี ช่างยกไปเก็บยังครับล้อกระทะตรงนู้น ตรงนู้นยกไปเก็บแล้วใช่ไหม ช่างตัว ถ้าถ้าถ้ายังไม่ยกไปเก็บยกมาดูหน่อย เออนี่มาเลยมาเลย นี่ล้อกระทะเรามีนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ช่างเขายกมาให้ดู ล้อกระทะเป็นแบบนี้นะครับ เรามีเยอะ แต่ว่านี่คือตัวอย่างหงายท้องไปเลยหงายท้องไปเลย โอเคนี่ห้ารูแบบนี้นะครับ เรามีตัวอย่างเยอะ เดี๋ยวจะให้ แม่ค้าเขาตัดภาพไปให้ดูในกองนะครับ เดี๋ยวจะวางไว้ในกองมีรูปอยู่เนาะ อ่ามีรูปอยู่ก็แปะให้เขาดูหน่อยว่า กองล้อเนี่ยเราเยอะ น่าจะเป็นร้อยวงอะเนาะ ถ้าต้องการใช้เป็นสิบชุดยี่สิบชุดสั่งมาเลยเราทำให้ได้สิบชุดก็แค่สี่สิบวงเองเรามีเป็นร้อยวงได้ยี่สิบชุดสบายๆ คานมีเป็นกองเลยนะครับนี่คานมีเป็นกองเลย เยอะคุมผ้าไว้เพราะว่าจะไปเที่ยว อันนี้ทำคลิปให้ ลูกค้าเขาถามมาก็เลยทำคลิปไปก่อน ในกองเนี่ยมี เป็นร้อยชุดอ่ะเราสามารถส่งให้ท่านได้เลย ไม่ต้องกลัวของจะขาดนะครับ เรามีจริงนะเราไม่ใช่ไม่มีของแต่ว่าโพสต์ไปเรื่อยเรามีจริงเออของก็มีจริงแน่นอน เปิดผ้าให้เขาดูไหม เปิดผ้าแง้มๆให้เขาดูหน่อยไหมนี่ อืม นะอันนี้อีกกองหนึ่งนี่พอดีฝนมันจะตกไงอุตุบอกว่าอีกสองชั่วโมงฝนจะตกนี่ก็มีอีกกองหนึ่ง ล้อกระทะนู่นเห็นไหม หรือว่าเดินไปให้ดูเขาดูเลย เห็นแล้วใช่ไหมโอเค จะใช้อะไรถามมาเลยครับของมีจริงไม่ใช่ว่าไม่มีของมีจริงมีเลยแหละ รอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้วนะครับ